สวัสดีครับครูปิ๊กนะครับปิ๊กโกซีเอ็ก
ช่วงนี้หลายหน่วยงานสังกัดอปทนะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปยังจังหวัดเชียงราย เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางวิชาการท้องถิ่นนะครับ อย่าลืมละกันผ่านมาแวะได้เลยนะครับ ที่สวนจริน
อ่าตอนนี้เราอยู่หน้าสวนจรินทางไปเชียงรายนะครับตอนเมื่อกี้มาจากเชียงใหม่ตอนนี้เราจะมุ่งไปเชียงรายแวะพักทานเค้กอร่อยมากเยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในมีอะไรกันนะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับด้านหน้าสวนสวนจรินด้านโน้นเมื่อกี้ ที่ผ่านมาก็จะมีอาคารเลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นวิวสวยๆนั่ง enjoy ตรงนี้กับสายน้ำ ไหลอยู่ไม่ต่างกันจาก สายน้ำด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นน้ำหลากที่มาจากบนภูเขาบน บนดอยแต่อันนี้เป็นน้ำประดิษฐ์ขึ้นนะครับ มีอะไรกินบ้างวันนี้ที่สวนจรินนะครับเนี่ย เลมอนจูสมีชามะนาวน้ำผึ้งมะนาวสตรอเบอรี่โอ้ดูเค้กสิน่ากินทั้งนั้นเลย จะลองอันนี้ไม่เคยกินนะอันนี้จะลอง พายมะม่วง mango pie เดี๋ยวต้องลองสักหน่อย เยอะแยะเลย อันนี้ก็เยอะเลยนะครับ ดูสิ โอ้โหน่ากินทั้งนั้นเลยวันนี้ต้องอ้วนแน่ๆเลย อันนี้ก็เป็นหนึ่งอีกมุมหนึ่งครับด้านหลังของสวนจรินนะเมื่อกี้เรามาจากเชียงใหม่นะครับเราก็แวะ ตรงโน้นเป็นห้องน้ำ ตรงนี้มุมน้ำขึ้นนะครับตรงนี้น้ำขึ้นเห็นไหม น้ำหลากเลยโอ้โหสีนี่รู้เลยว่าเป็นน้ำมาจาก บนภูเขาบนดอยนะครับ มาดูตรงโน้นมุมตรงโน้นเดี๋ยวเมื่อกี้สั่งเค้กนะครับจะไปนั่งมุมตรงโน้นอันนี้เป็นภาพรวมนะครับ ด้านหน้า มาตรงโน้น เดี๋ยวเราจะลองชิมเค้กดูก่อนนะสั่งเค้กไปหลายอย่างเลย แต่ที่น่าสนใจคือพายมะม่วงนะครับเดี๋ยวจะไปลองก่อนนะครับ นี่ไงพอมามุมนี้เราจะเห็นชัดเจนนะครับ น้ำ หลากมา ไหลขึ้นเหนือ ตรงนี้น้ำลดแล้วนะครับ เมื่อคืนน่าจะขึ้นเยอะอันนี้มีด้านหลังนะครับมุมด้านหลังของสวนจริน อ่าดูกันอีกทีนะครับไหลมาจากโน้นมันจะไหลขึ้นเหนือนะครับ ตรงนี้ มาจากที่ไหนโบงนี่น้ำมาจากไหน น้ำมาจากแม่ลาวอันนี้ไปทางไหนไปทางเหนือเหรอ อ่า เมื่อกี้ครูปิ๊กยืนอยู่มุมโน้นนะครับ
ก็เป็นสถานที่ที่น่าแวะนะครับ หากจะเดินทางไปเชียงราย ก็ พอหายเหนื่อยครับ พักที่นี่แล้วก็เดินทางต่อครับ แวะชิมเค้กอร่อยๆครับ ขนมหวานอร่อยมากเลย
หากคลิปนี้มีประโยชน์สนุกสนานขอกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูปิ๊กด้วยนะครับ